โอเคครับผม สวัสดีครับผม ผม gazelle Channel วันนี้ก็มากับ SurrounDead EP ที่ 8 แล้วนะครับผมจริงๆแล้วผมถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะ เอ้ย ของผมหายไป พี่ลืม save เหรอ โอ้ผมลืม save ผมลืม save ทุกคนผมลืม save จริงๆแล้วผมได้ของที่มันดีกว่านี้นะ โอเคครับไม่เป็นไรแล้วหาใหม่ก็ได้ จริงๆแล้วผมได้ปืนมาอย่างเยอะเลยเมื่อกี้เนี่ย โอเคแต่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แมทไปไหนวะ โอเคเมื่อกี้ผมได้ของอย่างเยอะเลยแต่ว่าไม่เป็นไร มาครับผม ต่อกันกับ EP ที่ 8 โอเคเล่นไปด้วยกันก็ได้เมื่อกี้นี้ผมได้ของ ได้ปืนอย่างเยอะ ไปตีพวกนั้นมาไง ตีพวกคนที่มันฆ่าเราอะ โอเคไป ไอ้โดนไห้ช่าโหยช่าเอ้ย พวกคอนโง่ หิวง่วงนอน ง่วงนอนก็ไปนอนเพื่อน โอเคมาเลยและ5 point โอเค ระเบิดเหรอโอเคระเบิดแรงขึ้นโอเค เอ้ยเอ้ย เราจะไปหาก้อนหินนะวันนี้สำหรับวันนี้เพราะว่าลืมบอกเป้าหมายไปเลย ว่าเราจะไป เดี๋ยว ว่าเราจะไป ทำกองไฟไงเอาไปเผาน้ำอ่ะน้ำผมมันไม่สะอาด น้ำผมไม่สะอาดเว้ย ผมเลยต้องใช้แบบนี้ โอเค เฮ้ย มันมาจริง นี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นควันไหม พวกเห็นควันไหมเห็นควันไหมไอ้พวกนี้แหละ ไอ้พวกคนที่มันยิงเราตั้งแต่ตอนก่อนอะ นี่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  เราจะล่ามันนะ เราจะล่ามันตั้งแต่ตอนนั้นที่มันทำให้เราเป็นแบบนี้ เนี่ยควันควัน เว้ย ดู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 โอ้โห ของเราก็ฟูเหมือนกัน ยิงหัวทุกนัดได้ไหม ดูคนก่อนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ข้างล่างนี่แหละมันอยู่ข้างล่างนี่แหละทุกคน นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นู่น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  เอา อย่าเดินเพื่อนอย่าเดินอย่าเดินอยู่เฉยอยู่เฉย เห็นเพื่อนตายไปมันกลัวมันกลัว เอา เอาไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตาย อีกตัวนึงอยู่ไหน โอเคสวย ระวังป้อมปืนนะจริงๆมันมีป้อมปืนเห็นไหมมันหันอยู่ น่าจะหมดแล้วป่ะเหลืออีกตัวนึงอ่ะจริงๆมันต้องเหลืออีกตัวนึงนะเพราะเห็นมันเดินไป 3-4 ตัวโคตรเยอะเลย โอ้ยเชี่ยกูตกใจ ไอ้บ้า โอเคถือปืนกลไว้เราปืนกลไว้ถือปืนกลไว้นะ โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะพวกโจรพวกนี้ เดี๋ยวเราเอาปืนป้อมปืนออกก่อน โอเค โอเค เราเคลียร์เสร็จแล้วนะพวกเนี้ย ไม่เท่าไหร่นะ จริง โอเค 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 โอ้โห ของฟาร์มของฟูฟู ฮะ armor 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 ใส่หัวไม่ได้เหรอ โอเค ใส่หัว ดับไป ไม่ใส่ดีกว่า ไม่เท่ Bullet Castle ดับไป โอเค เอาแค่นี้ ไป โอเค เราได้ของโหดเยอะมากครับ จังหวะนี้นะ โอ้ ทิ้งไป อันนี้ เอายาสูบมา โอเค บุหรี่ ยาเส้นเลยอ่ะ บุหรี่ ยาสูบ โอเค พวกนี้เราจะฟาร์มให้หมด พวกนี้มันทำเราตายตั้งแต่เรา ตั้งนานแล้วพวกนี้มันเล่นเราไง หุย เกาะร้อย โอ้โห เสื้อสล็อต10อยากได้อันนี้มากกว่า อันนี้มันเท่กว่า อันนี้มันไม่เท่อะเพื่อนเอ้ยทุกคน อันนี้มันไม่เท่ นี่เท่กว่า โอเค แท็บเล็ก โอเค เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ เสื้อไว้นี่ก็ได้ ไม่ได้ใส่ โอเคหมด อันนั้นเราเก็บไปยัง โอเค โอเค โอ้ หมดหรือยังวะ หมดหรือยังวะ รวยจัดเลย นี่ไง อันนี้ซอมบี้ หน้าตาพวกมึงเหมือนกันนะ ฮะ โอเคครับผม น่าจะหมดแล้วนะสำหรับพวกนี้นะ เราเข้าไปเยอะแล้ว ตัวนี้ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ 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 ตัวนั้นอ่ะ หมดแล้วครับ สำหรับแถวนี้นะ ไม่ใช่สำหรับแถวนี้ สำหรับคนป่ะ อ๋อ ท่าเรือ คุณนึกว่าใคร ไปเราจะต่อไป เราจะไปหาก้อนหินนี่ไง เกตเตอริงกัน What?
นั่นผมไปไหนอ่ะ ไม่ได้เอาอีเติร์กมาเหรออีเติร์กอ่ะก็ถือมาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันอยู่ในเชือกเกาะ อยู่ในเสื้อเกาะเหรอเดี๋ยวนะ นั่นไงเกือบแล้วเกือบวิ่งกลับบ้านแล้ว อยู่ในเสื้อเกาะเราหาเอ้ยเกือบวิ่งกลับบ้าน โหต้องเป็นอุปกรณ์เหมือนกันแหละ โอเคมา เราถึกมากแล้วตอนนี้เฮ้ยเรามีเกาะเรามีนี่ดูดิโอ้โห อย่างกับหน่วยซิล เราเป็นหน่วยซิลที่หลงเข้ามาเพราะว่า Energy เราจะหมดหรือเปล่าเนี่ย คีย์การ์ดเหรอ โอเคไปต่อ นี่ไงก้อนหนึ่ง เราต้องฟาร์มก้อนหินสักประมาณ500ก้อน โอเค เราฟาร์ม ชิวๆครับผม หนักเหรอทำไมมัน หนักเหรอทำไมมันเดินอืดเอื่อยเฉยขนาดนี้ ไปดูหน่อยมีก้อนหินอีกไหมครับโอ้ ฟาร์มก้อนหินเว้ยได้กี่ก้อนแล้วอะได้39 36ก้อนโอเค36ก้อนนะทุกคน ได้36ก้อนแล้วเว้ย ตรงนี้มัน ที่ไหนวะเนี่ย ภูเขาเยอะแยะเลยเว้ย ไปวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 เอาเจอก้อนหินอีกแล้วโอเค ต้องเก็บ stamina ไว้เยอะๆนะครับผมเผื่อได้ยิงอะไรสักครั้งนะเนี่ยไอ้พวกนั้นอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะโอ้โหไฟลุกเหรอ ทีละ5เหรอ ได้อีกก้อนหนึ่ง เฮ้ย โอเค วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนเลยจังหวะเนี้ย แจ็คเก็ต เก็บไว้ โอเค แกดเจ็ต เครดิต ของจำเป็นเยอะแยะเลยเว้ย ของจำเป็นเยอะแยะเลย ไอ้พวกนี้แม่งเหมือนจะรู้ เอ้ามันมีตัวอยู่ตรงนี้ มาดิ อันเดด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  เฮ้ยจริงๆมันมีอยู่ตรงเนี้ยกล่องปืนน่ะโอ้โห กล่องปืนแบบโคตรดีอ่ะ แล้วไอ้ เอ้เฮ้กล่อง มันเป็นกล่องมันเป็นถังอ่ะถังฝังดินอยู่เว้ย บาทนึงเหรอโอเคร้อย โอเคฟาร์มก่อนขึ้นไปเอ้ยไม่ใช่เราต้องไป นี่ฟาร์มแล้วมันยังไม่ดี เราต้องไปเอาขวานลงมาเว้ยอย่างเรายังไม่มีขวานเลย ทำประตูด้วย แต่ว่าเราของได้ของดีมานะ โอเคครับแพง ครับ เชี่ยกูว่าแล้วครับแพงอะไรอะลืมไม้อะ ฮะ หินใช้ไม่ได้นะหิน เอา เต็นท์ Interact โอ้โห เต็นท์ interact โอ้ใส่ไป นี่เอาไว้นี่ก็ได้นะพวกอาวุธอะเดี๋ยว อันนี้เก็บของพวกนี้ เก็บปืนเก็บอะไรพวกนี้ โอเคเก็บ ก็พวกเกาะ พวกเกาะ เอ้ย เกาะนี้ต้องใช้นะ นี่เอาออกมา มา ไอหมานี่เอาออกมาด้วย นี่อะไรเนี่ย ตัง รวมกันไป นี่ หมาโง่หนึ่งก้อนเว้ย โอเค เก็บเสื้อไว้ เสื้อเกราะ เสื้อเกราะ อ้าวนี่ไง โอเค เสื้อเกราะ เอาออก โอ้ นี่ไง โอ้โห เสื้อเกราะเรามันถอดไปเยอะแยะไปหมด เอ้า มันไปไหนอ่ะ นี่ไง อยู่นี่ โอเค ด้า แบตเตอรี่ โอเค ตัง กี่พันแล้วอ่ะ 5,000 กระสุน โอเคนะ ประมาณนี้ เอามีดออกมา อันนี้พวกนี้ก็จะเก็บแค่โอ เค เก็บปืนไป แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่มี นี่ไง พี่เดี๋ยวจะทำตู้เสื้อนะ ตู้เสื้อเกราะ เพราะว่ามันปนกันเกินไป เดี๋ยวหลง โอเค แป๊บนึง ไปเก็บไว้ในตู้เต็นท์ เอาในเต็นท์ เปิดออกมา ใส่ขวานเข้าไป ใส่แฉลงเข้าไป ใส่มีดเข้าไป ใส่ค้อนเข้าไป ใส่ค้อนไป ใส่ขวานมา โอเค ได้อยู่นะ ใส่ขวานแล้วใช่ไหม น้ำเรากินน้ำก่อน โอเค นี่คือเต็นท์อุปกรณ์นะครับผม เต็นท์อุปกรณ์ โอเค เราไปฟาร์ม อันนั้นกันดีกว่า เฮ้ย มันแอคท่าสแวักแก๊ก ฟาร์ม ฟาร์มเว้ยฟาร์มฟาร์ม โอ้ฟาร์ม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  กินของอร่อยของจะหมดแล้วเราต้องไปหา ขึ้นตึกลาบ้านช่องแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้พวกคนเถื่อนมีปืนมีบุตรเนี่ยมันมายิงเรา ได้เท่าไหร่แล้วครับผมได้40 40โอเค50แล้วเราจะทำบ้านนะวันนี้ มาทำบ้านทำบ้านทำบ้านเว้ย ตื้อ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  ตึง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 ตื้อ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 ตึง ได้กี่ช่อนแล้ว อ๋อแผ่นไม้กูไปไหนอะ โอ้ชิต Here we go again. โอเค ที่ทำอันนี้ก่อน เราทำกองไฟก่อนเด้อเดี๋ยวมันมืด โอเค ทำประตู แผง90องศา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  โอเค สวย กอง จะทำ ตีเป็นไม้แปรให้หมดเลย หมดเว้ยได้กล่องอีกกล่องนึง ได้กล่องเว้ย โอเค 2กล่อง เก็บไว้ เก็บไว้นะ ไอหมาตัวนี้ ไอหมาตัวนี้วางไว้เลย เออ น่ารักเลยแหละ Small scope เราไม่ได้ใช้หรือเปล่า เดี๋ยว เอา ของ เข้ามา โอเค นี่คือของแต่งปืน แล้วก็ปืน แล้วก็ถัง โอเคนะ แป๊บหนึ่งนะ ดูก่อน ไม้ ปืน เฮ้ย โอ้ อันนี้เอาไว้รักษาไอ้นั่น เรเดียมอะ เรเดียมคือไอ้นี่อะ เรเดียมอะ โอเค รู้ละ เรเดียม โอเค เดี๋ยวนะ มัน โอเค ปืนเอาไว้นี่แหละ ปืน มันจะมีบางอันนะ อีโต้เพื่อน นี่ไง โอ้โห สารอาหารของฉัน ใครมันเก็บกระป๋องอาหารเราไปหมดเลย อันนี้ยา painkiller หรือเปล่า อันนี้เอาออกไปครับผม ให้มันเหลืออันเดียวก็พอ เปลืองนะ โอเคน้ำ เอาเข้ามา กาวหยอดตาไม่ใช่หรอก โอเค หมด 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 แล้วก็ไปโอเคกระสุนนะ โอเค กี่โมงแล้วน่ะ8 โมง Pick off เอา pick off ทำไมอ่ะ move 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 โอเค โอเค เฮ้ยมันมีกำแพงด้วยเว้ยตรงนู้นอ่ะมันเหมือนบ้านคนอ่ะ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับทุกคน เอา ยังไม่ผ่านเหรอ กระสุนเราลูกซอง 45M 45M โอเคอันนี้มันใส่กระสุนไม่ค่อยได้ใส่ของ เอ้ยลืมต้มน้ำต้มกาเว้ยต้มน้ำก่อนเราต้มน้ำก่อน ได้ EXP เยอะเลยนะต้มน้ำอ่ะ ต้มน้ำนี่ด้วยน้ำใหญ่น้ำใหญ่โอเค โอเค น้ำเรามันสะอาด บอดออด เดี๋ยว น้ำเยอะเกินไป โอเคสลีปครับผมบ๊ายบาย โอเค quick save เนี่ย save เกม โอเคครับผมเอา